เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อย
อุ้ย
ถึกแล้ว
แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้สิ
ถึกแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ย เรียบร้อยพี่น้องข้าหูเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับ อีสานออดหลอดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
บ่ครบทีมงานดอกเหลือเฒ่าแก่เสี่ยง เฒ่าแก่เสี่ยงเพิ่นงานเพิ่นเนาะช่วงนี้เนาะ
งานงานเขางานเขางานดิน
ถ้า ถ้าช่วงหน้า
น้ำฝน
หน้าฝนนั่นจั่งค่อยอยู่ครบอยู่ช่วงนี้หน้างานเพิ่นเอาล่ะมื้อนี้เฮามา พอดีผมมาหยอดข้าวไว้แล้วพี่น้องในป่าหญ้าคากันแท้ไปนี่แล้วตรงไปปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับ
หลงเบิด
เอาเฟืองไว้อยู่
<laughs> บอก
ย้านหลงอยู่พี่น้องเอ้ย
พระเอกเจ้าคือเศร้าเลย
ฮะ
เจ้าคือเศร้าเลย
อืมเต็มแก๊สมา
<laughs>
เต็มแก๊สมา
เขาถามว่าคลิปว่าหันไปไสมาว่าซั่น
เนาะ
บ่ได้มาบ่ได้มาครับบ่ได้มา ติดธุระติดธุระ
ไปเป่งน้ำใส่หูบ่ครับว่าเออ
เอ อ
เอาล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาพร้อม ปืนสั่งไส้กับตอกอยู่ทางหลังผมนี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็ปืนเอ่อยิงปลายิงหนูเบาเอก
สังหารป่า
ครับ
ครับผม
แล้วก็อาวุธหนัก
อาวุธหนักก็มาครับพี่น้องแต่บ่ให้พี่น้องเห็นดอก
ครับ
ผมมักหนักๆอยู่ลุงแบงมักของหนักเลยเนาะ
มาของหนัก
เออของหนัก
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้
ครับผม
บ่ค่อยมั่นใจปานใดย้านย้านหนูสิบเจ็ดสิบแปดหลาย
ดูสิบสี่
นั่นละของชอบของชอบเลย
สิบสี่
อันที่ของ
สิบสี่บ่
เออสิบสี่กำลังฮิตเลย
ชอบ
บ่
ครับ
กระดูกบ่แข็ง
ครับกระโดดแข็งกินง่าย
ไป บ่เอกว่ากระดูกบ่แข็งว่าซั่นลุงแบงก็มักไป
มัก
รุ่นใดก็เอาเมื่อคืนนี้ครับผมพี่น้องไปครับเพิ่น
ไป ติดตามมาครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อย
อุ้ย
ถึกแล้ว
แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้สิ
ถึกแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ย หนูจ๋า
อะไร ตัวจ๋าอีกแล้ว
โอ้
เออสามบ่สามบ่
โอ้
สามบ่
โอ้ยยามันเถอะ โอ้ยเห็นทุกมุมทุกมุมอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้โห เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวให้มันมาอีก
ค่อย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 
เสียงหนูแล่นตุน
ไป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 
ลูกเอกลูกเอก
เสียงหนูแล่นเลย
ใส่ ใส่ลูกใส่ลูก
เสียงหนูแล่นเลย เสียงหนูเดียวนะ
มึงเด้อมึงเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมา
เดี๋ยวมันห่วงสิ
มันบ่ฮ้องนะ ดำชะมุมชะมุมอยู่
ทายท่านบ่ล่ะ
ท่าน
นั่นถ่ายไว้
ทายโจตลอดแต่ว่าสิบ่แจ้งปานใดเท่านั้นน่ะ เอาเอาออกมาเอาออกมาบ่เป็นหยังดอกเอาออกมา จ๋ากะจ๋า มื้อนี้กินจ๋าอย่างเดียว จ๋าก็เอา
อ่ะอย่าให้พี่น้องเห็นหลายเถาะ
เนาะอย่าอย่าอายเขาบ่
ครับ บ่
บ่
ตัวลอยหุ่น
เออ
โอ้ยมันมีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้
เนี่ยใส่เอามานำ
บ่
ฮะ
บ่
โอ้เดี๋ยวใส่กระเป๋ามานำ
เอาอีกแล้วบาด
โอ้เอาใส่กระเป๋าครับใส่กระเป๋าเลย
ถุงยางอยู่ไส
โอ้
ตาย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มานอยู่ แต่ว่ายัง กองข้าวบ่ทันหมดอยู่
โอเคโอเค เดี๋ยว
ถ้ามาถ้ามากับลุงแบงค์นี่มานอยู่ประมาณสิบสี่สิบเจ็ด
นี่ละของชอบเลยล่ะ <laughs> ของชอบรุ่นนี้โอ้ยมักแห้ง
เออ
เออ
เฮ้อ สิบสี่เขาเจ้าอยู่เชียงใหม่เห็นบ่น่ะ
นี่
รุ่นนี้นะครับผมพี่น้องไป
เออ
อย่าให้พี่น้องเห็นเราอยากได้ครับ
บ่ถ่ายใกล้ๆตัวใหญ่อยู่ไหน
บ่
<laughs> พูนปุ้ยใหญ่แห้งโอ้ย เออ
เออ
เดี๋ยวขอใส่ลูกอีกก่อน
มันทำบอกเองมาซื้อเหรอ
ของที่
เด้อเด้อสร้างไส้เด้อ
เยี่ยม
บ่าวอีสานมาแล้วเด้อสร้างไส้เด้อบ่าวอีสาน
อืม
นี่เทื่อที่สอง
เหลือ
มันคือสิบเจ็ด
โอ้ตอนนี้กล้องเขาครับตอนนี้กล้องเขา
เหลือแต่บ่าวเอกตาปื้ออยู่
<laughs> บ่าวเอกตาปื้อ
บ่าวเอกฉายาใหม่เอาตาปื้อนะ บวมกับบวมมันว่า
ถือเอานี่เด้อ
ฮะ
ถือเอา
อันนี้เอาใส่กระบอกมานำเนาะ เนี่ยจริง โอ้ยหนูจ๋าสิบสองปี สิบสองปี ไป
โอ้ย จอบหายก็โจรมัน ปานสิไปหลบ <laughs> ย่องย่อง <laughs> โอ้ยถ้า ถ้าบ่าวอีสานย่างย่องคือแท้ๆ
หมดแล้ว
ไปสั่นตอกกอไผ่ไป
ถ้าตอกเข้าไปดีกว่าไป
ไปสั่นตอกกอไผ่นะ
ผมพี่น้อง เมื่อกี้ได้หนูสิบเจ็ด คิดว่าหนูหน่อยมันออกแต่เว้น ตอนนี้เข้ามาสองทุ่ม แต่เดี๋ยวสิไปสั่นตอกอยู่หม่องกอไผ่ให้มึงเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ไปลุงแบงค์เขา ลุงแบงค์มักอยู่ดอกสิบเจ็ดสิบสี่
ครับพอแล้ว หวาน
บ่อีก ไปเฮา สั่นตอก
อันต่อ
เออ ไปเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบาเอกแยกไปทางหุ่นเด้อ กองเขาอยู่ทางหุ่นก็มี เฮ็ดสิดี เฮ้ย โอ้ย ว้าย มันกำลังออกจากหูนี่ ว้าย อย่าเงี่ยงหูมันเด้อ เงี่ยงเงี่ยงเงี่ยงลงไตลงไปเออ กำลังออกมากำลังออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น นั่น ใจเย็นใจเย็น กำลังออกจากหัวพี่น้องเลย แบ่งมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน เรียบร้อยพี่น้องข้าหูเลย อู้ยลุงแหวงเอ้ยข้าหูเลย
เฮ้ยเลยมัน
จุดกูดดึงออกมาเลยครับผม เฮ้ย พี่น้อง
เอ๊ะได้แล้ว
เออตัวใหญ่เติบตัวนี้โอ้โห
โอ้ย
ผสมสำเร็จ
อัดข้างหูอัดข้างหูเลยครับ
ข้าหูเลย
ไปยิงไปยิง
โอ้
เยี่ยมครับ
สุดยอดเลย
เออ
เฮ้ย
นี่แม่เขาก็ว่าหนูเนาะ
นี่แม่สุดยอด
เฮ้ย
โอเค ว่าแต่สิบ่ถือโอ้ย
โอ้ยแม่น
หล่อว่าสัน ว่าแต่สิบ่ออกมาอีกเด้
เนาะกำลังโผล่หัวมายิงเลยเลยอะ
<laughs> เอ๊ะเจ้าคือเล่นถือหูเนี่ย
ได้ระยะ ได้ระยะเลย
พี่น้องเอ้ยผลงานลุงแบง
สุดยอดครับ
จัดอีกแล้วตัวนี้ใหญ่
ไงแท้
สุดยอด <laughs> เฮ้ยบ่าวเอกครับบ่าวเอกมาชมผลงาน มาชมผลงานดิ ซัดออกมากำลังเจียออกมาลุงแบงซัดข้าหูเลย ออกสุดยอดเด้ ตอนแรกว่าสิบออกมาแล้วมันลุบเข้าไปหล่อจังสี่พี่น้องเอ้ย หล่อจังสี่มันโผล่หัวออกมาลุงแบงยิงปุ๊บเจ้าของยังตกใจเลยเอา สัตว์ข้าหูเลยพี่น้องเอาละ เดี๋ยวขอล่นล่นตอกกันครับพี่น้อง ตอกอันนี้ น้ำหมอกลงแห้งโพด
เอาลงไว้ไม่ไม่ไว้นี่ไอ้คลิป
เออลงมืออื่นนี่ละ
เขาไม่ใช่ว่าว่าในคลิปที่สองตั้งแต่ปีใหม่มากเอาอะถ่ายจน
ขึ้นว่า
เออ อันเป็นนั่นยอดเอียนมือนั่นก็บ่ได้ลง
บ่บ่
บ่เป็นท่า
อืม
มันอยากได้เขาเนาะ
เออตัวนี้โลสิบแปด
โอเค โอเคครับพี่น้องตามนี้พ่อ ดับไฟก่อนบัดนี้โอ้ย
ตัวกว่า
พี่น้องครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว แต่ว่า เมื่อกี้นี่ตั้งเออตอกสร้างไส้ปืนสร้างไส้
อืม
เดี๋ยวหูต่อไปนี่ สิให้ปืนพาเบาเอกเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นจั่งใดติดตามเบิ่งครับผมเด้อพี่น้องเด้อ
มันสว่างบ่ล่ะ
จั่งใดก็ต้องผู้ใดมักก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับอยากสิออกโหดนี่เด้อพี่น้องเด้อก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หากิน
ผู้ ผู้หุ่นในมือพอแบ่งเบิ่งเดือนละ
ตัวนี้มันมา คิดว่าสืบทอดมาจากสมัยโบราณและการอยู่หาอยู่หากินลักษณะแบบนี้นะพี่น้องนะ
อืม
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
คนมักฮู้ครับ
มันมาฮู้ อ๋อ
ไปเฮาบัดนี้ ไปพี่น้องเฮาหาอยู่หากิน แบบโบราณครับผม
ตามภาษา ตามภาษาไก่เอ้ย
แถวนี้บ่มีฮู้บ่ลุงแบง
โอ้ยไว้นี่ ไว้ ไว้อยู่ไหน ก้อนนั้นไม่ใช่เรื่องไว้อยู่บนนี่นี่นี่ นี่ อยู่กองเลย
เฮาต้องเบิ่งทางมันออกนำเลย
เที่ยววน
เด้คลองมัน เป็นตาออกบ่ล่ะ
ออกออก
อ๋อโอเค เฮาสิเอาท่าใดล่ะ
ไปไปยืนเจ้าเจ้ายืนอยู่นี่ให้เขา
ผมว่าผมว่าเฮาไปฟังพุ่นเป็นหยัง
นี่นี่
ฮะ
นี่นี่นี่เออเออเจ้าสั้นอยู่หันหมู่ข่อยอยู่ทางนี้ให้มันกลายหัวออกมายิงอัดข้าหูเลย
เบิ่ง
แม่นบ่น้อ
แม่น
เอาเฮาต้องเชื่อคนชำนาญฮู้เด้อพี่น้องเด้อ
บ้านฮู้
เอาละพี่น้อง
ยืนอยู่หันกล้องอยู่หันเออคนยิงอยู่นี่
เดี๋ยวผมสิตั้งกล้องอยู่นี่ละ
ตั้งกล้อง
นี่ไม้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่ได้ขึ้นแบบ ไปเหลืออีกหูหนึ่งครับผมพี่น้องข้างหน้า ไปพี่น้องเฮาไปเลาะเมืองกองเขา เดี๋ยวเดี๋ยวยางเมืองเลาะกองกองเขาออก ออกเมื่อเลยที่นี่ เมื่อแล้วครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้สองตัวเลยลุงแดงเนี่ย
สองเก้า
หนูกองเขาตัวหนึ่งหนูอันนี้ หนูสั่นตอกตัวหนึ่ง ฝีมือลุงแบงเลยตัวแบบอย่างไงเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สำนี้ก็โอเคนะ
นี่ของบ่าวอีสานครับ บ่าวอีสาน
เอ้ย
นี่ของลุงแบง
เฮ้ย
มันเทียบกันบ่ได้เลยนะมันฝีมือมันผิดกันอยู่
เออ เนาะ เบาเอกเพิ่นหัวเราะฮ่าๆๆแล้ว
<laughs>
<laughs> จะได้ไปเอกมื้อนี้
ครับ โอเค ถือว่ามานอยู่ บ่บ่ได้ทำงานเลยครับ บ่ได้ทำงานเลย ทำงานแต่พื้นผา
ฝีมือคนมักฮู้เนาะ คนหมานฮู้นะ
แม่นอยู่ เอาเอาบุญนะก็บ่ก็บ่บ่ได้นั่นเพราะอันนั้นเลย
เอาเอามาเพราะมันมีแล้วก็
เอ
เออ
ว่ามันมีเนาะมี
อ
เออ
นำเขา
เออ
อืม
เราบ่ใส่ดอกกันบ่จำเป็น
อืม
มันคนละรุ่น <laughs> มันคนละรุ่นแน่เลยครับ
คนละรุ่น
โอเค
<laughs> อู้ตัวนี้อย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมึงกกหาง <laughs> เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อ คลิปกล้องเขายิงหนู ได้หนูหนูจ๋าตัวหนึ่งแต่ว่านี่หนูไอ้ตัวนี้เป็น หนูสั่นตอก ฝีมือลุงแบงครับผมคนมานหู
อืม
อืม
ได้เปลี่ยนฉายาแล้ว
<laughs>
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิอยากโอดออกโหดแหน่เด้อพี่น้องเด้อก็ได้จังไดก็อย่าว่ากันเพราะว่าการหาอยู่หากินสืบทอดมาตั้งแต่สมัยใดล่ะ แต่แต่
สมัย สมัยโบราณ
อืมสมัยโบราณเนาะ
อืม
สั่นตอก
ต่อ
ตอกจักมาแต่ไสเริ่มเลยมาแต่ไสก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ ผมคนเกิดมาใหญ่รุ่นสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ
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 อีสาน
อีสานออด
สารอ
ออด
หล
รอ
หลอด
อด
<laughs>
ไป
เอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย หนู มัน
มามามา
สั่นตอกของแท้ของเขาอยู่